เมื่อบริษัทที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของและผลิตอาหารที่เป็นแนวโปรตีนที่เรียกว่า plant-based food พอเข้าตลาดหลักทรัพย์กลายเป็นหุ้นต่ำจองจนถึงนาทีนี้ครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ทีนี้เรามาดูเรื่องราวต่อไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกธุรกิจที่หลายคนเนี่ยมักจะเป็นอย่างนี้แหละครับพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยบอกว่าโอ้ธุรกิจไปดีไปสวยแล้วทำยังไงล่ะก็ต้องเข้าตลาดหุ้นถูกไหมและพอเข้าตลาดหุ้นนั่นหมายความว่าอะไรล่ะมูลค่าของทั้งตลาด มูลค่าของบริษัทที่เราเป็นเจ้าของรวมไปทั้งมูลค่าส่วนตัวที่เราเป็นผู้ถือหุ้นมันก็จะระเบิดเติบโตขึ้นไปใหญ่จนกระทั่งถ้าดีไปกว่านั้นหุ้นเกิดร้อนสวยไปได้แรงทำมาทำไปจะกลายเป็นคนที่ถูกจัดอันดับเป็นเศรษฐีขึ้นมาด้วย แต่ไม่เสมอไปนะครับเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นกับธุรกิจในยุคสมัยใหม่ที่กำลังท้าทายกับการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของมนุษย์ทั่วโลกและเทคโนโลยีเอามาผสมกัน เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อบริษัทที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของและผลิตอาหารที่เป็นแนวโปรตีนที่เรียกว่า plant-based food พอเข้าตลาดหลักทรัพย์กลายเป็นหุ้นต่ำจองจนถึงนาทีนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ คงจำกันได้ว่าผมเอาเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับโอกาสและธุรกิจของตลาดสินค้าประเภทที่เรียกกันว่าอาหารที่ผลิตจากโปรตีนจากพืชเรียกกันสั้นๆว่า plant-based foods เนี่ยนะครับปีหนึ่งจะโต 16% แล้วก็จะโตจากนี้ไปประมาณ 9-10 ปีซะด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับมีมูลค่าตลาดอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นเป็นเพราะว่าพฤติกรรมของคนเปลี่ยนเดี๋ยวนี้แม่ขอมาบริการหรือว่าขอมาบริโภคโปรตีนเป็นหลักๆแล้วกันนะครับไม่เอาแล้วไม่กินเนื้อจริงเพราะว่ากินไปก็ไม่ดีสูญเสียกับร่างกายส่อแววจะเป็นโรคความเสี่ยงนู่นนี่นั่นอะไรต่างหาก แต่ก็มีบริษัทพวกนี้เขาจับทิศทางนี้มาได้ร่วมประมาณไม่ต่ำกว่า 4-5 ปีแล้วแล้วก็พยายามที่จะ ลงทุนประดิษฐ์วิจัยพัฒนานะฮะ ประเภทของอาหารที่ทำจาก plant-based หรือว่าโปรตีนจากพืชให้มีความหลากหลาย และก็สามารถเข้าสู่ประตูของตลาดหุ้นหรือตลาดหลักทรัพย์ทั่วโลกเพื่อเป็นช่องทางในการระดมทุน เมื่อได้ระดมทุนทุนส่วนหนึ่งก็มาใช้หนี้จากการที่ลงทุนลงแรงกับงานวิจัยต่างๆที่มาอยู่ตลอดเวลา ถ้าได้มาเหลือเกินอีกส่วนหนึ่งก็ตกมาเป็นสินทรัพย์ของทั้งมูลค่าของบริษัทที่มีขนาดใหญ่โตขึ้นไปเป็นที่ต้องการ นะของบรรดาพวกขาใหญ่ๆหรือบริษัทขนาดใหญ่ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเองโดยการจ้องซื้อบริษัทพวกนี้ และความที่เป็นมั่งคั่งส่วนตัวก็กลับมาเพิ่มเพราะว่ามูลค่าของตลาดหุ้นและราคาของหุ้นในบริษัทในตลาดมันเพิ่มสูงขึ้นดีไม่ดีวันหนึ่งก็อาจจะถูกจัดเป็นเศรษฐีใน500อันดับแรกของ Forbes อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นณนาทีนี้ก็ต้องยอมรับครับว่าความฝันของบริษัทหลายแห่งที่เป็นทั้งสตาร์ทอัพก็ดีหรือเป็นบริษัทที่เกิดใหม่ในเครือของบริษัทที่เป็นผลิตอาหารชื่อดังของโลกก็ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงดวงดาวอย่างที่หลายคนคิดวันหนึ่ง มาในตลาดเกิดใหม่มาในตลาดสินค้าใหม่มาในตลาดที่เป็นผู้บริโภคเก่าแต่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหม่ แล้วจะทำให้โอกาสธุรกิจนี้ไปได้สวยงามเข้าสู่การระดมทุนครั้งใหญ่และมีราคาหุ้นที่ไม่หวือหวาอย่างน้อยก็ขออย่าต่ำจองแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับ3บริษัทชั้นนำซึ่งตอนนี้หุ้นต่ำจองหมดเลยครับยกตัวอย่างเช่นบริษัทแรกมีชื่อว่า Beyond Meat คนไทยอาจจะไม่รู้จักหรอกนะครับสำหรับชื่อพวกบริษัทพวกนี้คือมันเป็นชื่อบริษัทเกิดใหม่ทั้งนั้นแต่ถ้าในต่างประเทศก็คงจะคุ้นหูกันดีแล้วก็อาจจะรู้สึกความภูมิใจว่าโอ้บริษัทพวกนี้เกิดมาได้ไม่กี่ปีจับทางถูกเอาเทคโนโลยีมาจับกับอาหารแล้วก็เห็นพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากจากคนที่เคยกินเนื้อ กินพืชจริงกินเนื้อจริงกินพืชจริงเริ่มลดเนื้อกลายมากินพืชในภาษาวีแกนและเริ่มมีความรู้สึกว่าพืชเองตอนนี้ก็มีทั้งการใช้ปุ๋ยใช้นู่นใช้นี่มีสารพิษก็เริ่มกลายมาเป็นพืชที่มาจากโปรตีนไอ้คันก็อยากจะกินสัตว์เนื้อสัตว์เองก็บอกว่าก็กลัวนู่นนี่นั่นมีความเสี่ยงจะเกิดโรคนั่นนี่ก็กลายมาหาเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อที่ทำจากโปรตีนแล้วมันก็กลายขึ้นมาเป็นตลาดใหม่นี้เป็นต้นนะครับ Beyond Meat นี่นะครับเป็นบริษัท Plant-based รายใหญ่เลยนะฮะอยู่ในแคลิฟอร์เนียที่อเมริกาท่านผู้ชมดูสิครับว่า บริษัทเนี่ยเข้าซื้อขายวันแรกในเดือนพฤษภาคมปี 2019 คือก่อนจะเกิดโควิดได้ไม่กี่เดือนเองนะฮะแต่บริษัทเนี่ยตั้งขึ้นมาปี 2009 แล้วกว่าจะเข้าตลาดได้ใช้เวลา 10 ปี แล้วปรากฏว่าวันที่เข้าสู่การซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ดัชนี NASDAQ ซึ่งเป็นดัชนีที่เขาจดทะเบียนพวกบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีคือคุณจะมาจากสินค้าประเภทไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณใช้เทคโนโลยีคุณก็อยู่ในดัชนีหุ้น NASDAQ ทีนี้เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้น NASDAQ ก็คือเริ่มซื้อขายวันแรก 2 พฤษภาคม 2019 วันแรกเนี่ยนะฮะที่เข้าซื้อขายวันนั้นโอ้โหนักลงทุนตีอกดีใจเจ้าของบริษัทดีใจนะฮะเพราะหุ้นสูงกว่าราคาจอง IPO ตั้ง 163% ในวันนั้นเนี่ยหุ้นเนี่ยนะฮะขึ้นไปสูงสุดเลยนะฮะถ้าถามว่าเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่เข้าจดทะเบียนใน NASDAQ ของบริษัท Beyond Meat เนี่ย234 ดอลลาร์ 90 เซนต์ต่อหุ้นเคยขึ้นไปทำสถิติหุ้นละ 8,222 บาท เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2019 นะพฤษภามิถุนากรกฎา เข้าซื้อขายวันแรกพฤษภาคมผ่าน 2 เดือนหุ้นไปทำนิวไฮเป็นประวัติการณ์และถามว่าราคาจองเท่าไหร่25 ดอลลาร์ครับ บริษัท Beyond Meat เนี่ยหุ้นราคาจองให้นักลงทุน25 ดอลลาร์875 บาทใช้เวลา 2 เดือนขึ้นไปเป็นหุ้นละ 8,200 กว่าบาท แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอสิงหาคม 2021 เท่านั้นเองนะครับนะเกือบ 2 ปีให้หลังเนี่ยนะฮะหุ้นถูกเททิ้งระเนระนาดจนมาเหลือแค่22 เหรียญ94 เซนต์ต่อหุ้น จำราคาจองได้ไหมฮะราคาจอง25 ดอลลาร์ตอนนี้เหลือ 22.94 จากที่เคยราคาจองเนี่ยนะครับ875วันนี้เหลือ803 บาทต่ำกว่า IPO นี่คือบริษัทแรก นะฮะต่อมาครับนม Oatly นะ Oatly เนี่ยนะฮะตั้งขึ้นมาปี 94 อันนี้ตั้งมานานหน่อยละนะยาวนานมากเลยโดยพี่น้องที่มีชื่อว่า Rickard and Bjorn Osten นะครับอยู่ที่ประเทศสวีเดนทีนี้พอตั้งมาทำเรื่องนมแล้วก็ทำให้เรื่องนมในการเป็นเรื่องของโปรตีนจากพืชก็เข้าไปซื้อขายในตลาด NASDAQ เมื่อ 19 พฤษภาคมปี 2021 อันนี้เข้ามาหลังในช่วงของการเกิดโควิดนะครับ IPO ตอนนั้นเนี่ย 17 ดอลลาร์ก็คือ 595 บาท หุ้นของบริษัท Oatly เนี่ยเคยขึ้นไปถึงสูงสุด 28 เหรียญ 73 เซนต์ต่อหุ้นคือ 1,600 บาท จากราคา IPO 595 บาท เมื่อ 11 มิถุนายนว่าไม่กี่เดือน หลังจากนั้น 24 พฤษภาคมตอนนี้หุ้นเหลือเท่าไหร่ทราบไหมฮะ หุ้น Oatly เนี่ย จากราคาจอง IPO เนี่ย 17 ดอลลาร์ วันนี้เหลือแค่ 3 ดอลลาร์ เอาแบบอันนี้กลมๆนะฮะ ถ้าไม่กลมก็ 3 ดอลลาร์ 44 เซนต์คือจาก IPO หุ้นละ 595 บาท ตอนนี้เหลือหุ้นละ 125 บาท มูลค่าตลาดหายวับไปอย่างชนิดที่เกินครึ่ง และราคาหุ้นของ Oatly ตกมาถึงกว่า 80% เนี่ย แล้วยังมีบริษัทหนึ่งฮะ ก็คือบริษัท Impossible Foods โอ้ชื่อดีมากเลย อาหารที่เป็นไปไม่ได้ Impossible Food Impossible Food เนี่ยเป็นคู่แข่งกับรายแรกที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่คือบริษัท Beyond Meat เนี่ยนะฮะบอกว่าในที่สุดบริษัทประเมินกันว่า ถ้าเข้าไปซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ แล้วก็ในช่วงเวลานี้ทำท่าทำทาง Impossible Food จะกลายเป็น Possible Collapse หรือล่มสลายเป็นไปได้ เพราะตลาดไม่เอื้อ และการแข่งขันในธุรกิจประเภทโปรตีนจากพืช กับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นของดั้งเดิมนั้นกำลังถึงจุดแข่งขันที่ชนิดที่เรียกกันว่ารุนแรงอย่างมากๆครับ เพราะว่าอะไรทราบไหมฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ชัดเจนลองกลับไปดูในยุคสมัย .com จำกันได้ไหมที่เวลามันมีเทคโนโลยีใหม่มา และยังไม่มีบทพิสูจน์ชัดเจนกับการลองใช้เทคโนโลยีประเภทนั้น และเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับการสร้างตลาดใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือมีการประเมินมูลค่าที่เรียกว่า valuation ประเมินมูลค่าทั้งประเภทธุรกิจ ประเมินมูลค่าของอนาคตของรายได้ธุรกิจประเภทนี้ ประเมินมูลค่าของความเป็นไปได้ของโอกาสที่ราคาหุ้นจะไปได้ไกลนอกจากนั้น ทั้งหมดนี้ประเมินมูลค่าเกินความเป็นจริงทั้งสิ้น เหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้นในยุค .com และนาทีนี้มันกำลังเกิดขึ้นกับธุรกิจที่อยู่ในประเภท ที่เรียกกันว่า plant based food ที่กำลังเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นสามบริษัทนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วก็ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเล็กๆเลยบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะณนาทีนี้หุ้นต่ำจองหมด นะสำหรับนักลงทุนในไทยคงคุ้นกับคำหุ้นต่ำจองดีนะฮะพักหลังนี่เร็วครับ พอจองปั๊บเข้าเทรดวันแรกปั๊บขายปุ๊บทันทีไม่เกิน 3 ชั่วโมงเพราะไม่อยากเจอการซื้อในตลาดก็ถูกกว่าต่ำจองได้ นะครับนี่เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับธุรกิจในปัจจุบัน ซึ่งเติบโตมากับคำว่าเทคโนโลยี เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เป็นเทคโนโลยีใหม่มากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เป็นตลาดที่เพิ่งเกิดขึ้นเพราะไม่เคยมีมาก่อนกับประเภทนี้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เอาเทคโนโลยีใหม่ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมาผสมกับตลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นหรือมีมาก่อนในโลกใบนี้ และผสมกับปัจจัยสุดท้ายคือการประเมินที่เกินจากบรรทัดฐานและปัจจัยความเป็นจริงของมูลค่าแท้จริง ทุกอย่างจะพังครืนเหมือนอย่างนี้ทั้งสิ้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับตลาดเรื่องของ plant-based food ที่ตอนนี้บอกว่ามาแรงนะครับประเทศไทยเนี่ยหลายบริษัทเองก็พยายามที่จะไปลุยธุรกิจในแนวที่เรียกว่าโปรตีนจากพืชมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ